ไม่รู้ มีตีเขาบอกแปดแปดเนาะ
มันคือต้นอะไรครับ
แบบไพ่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้
แล้วได้ถูกหวยแล้วพี่
เคยอยู่ตรงนี้ก็เคยได้รับนะ
เปิดเปิดดูในนี้ดิเปิด เศรษฐีพันล้านอะดูต้นมันเนี้ย
ไม่ลอตเตอรี่อะลอตเตอรี่มาสวยเลย
เออ มีเบอร์ลอตเตอรี่ชุดนั้นนะ
จุดยัง
ยังไม่จุดตรงหัว
จุดเลย
เดี๋ยวให้เขาดูหวยดีกว่า มีแปดห้าเจ็ดไหมครับ
ไม่มีอะไรครับ
แปดห้าเจ็ด
นี่อยู่ตามมาหลายงวด
ครับเจ็ด หนึ่งเจ็ด
มีเลขเลยเหรอ
นี่ไง ใช่ไหม
เออศูนย์แปด
นี่ไง
จริงป่ะ
พี่
จะดีนะ
ทำไมจะไม่
ตาดีเว้ย
เอาจริง
เดี๋ยวนะทีคนก็ได้เดี๋ยวบอกว่าออก เลขศูนย์กับเลขแปด
เนี่ยข้างบนเป็นศูนย์พี่นี่แปด
ใช่
เออ
ไหนไหน
ก็ยังไง
โอนมานะครับโอนมา
ครับครับ
เห็นป่ะข้างข้างข้างบนศูนย์ข้างล่างแปด
ครับผมอยู่ไกลๆยังอันนั้นเลยชัดเลยเนี่ยหัวห้าเลย
แต่แต่มุมนี้ก็โอเคอยู่คล้ายๆอยู่นะ
นานาชีนี่ใช่ไหม เลขศูนย์เนาะ
ครับผม
ศูนย์
เชื่อมต่อกันน่ะแปดแปด แปดจริงๆแหละ
กับศูนย์แปดเนี่ยก็ว่าศูนย์แปดนะ มองไกลๆอย่างนี้ก็ เดี๋ยวผมอัดอย่างหนักเลยแหละผมจะไปซื้อหวยชุดเลยแหละชุดใหญ่เลยแหละผมบอกพูดตรงๆเลยถ้าเป็น
เออมีขีดกลางมาให้
เห็นไหมเนี่ย
ไม่ใช่พูดเจ็ด
ขีดขีดงอหรือเปล่า
เออเจ็ดแปดศูนย์เนี่ย
เจ็ดแปดศูนย์
คนที่บอกว่าเป็นเจ็ดแล้วคน
เจ็ดชัด
เดี๋ยวต้องไปซื้อมั่งแล้วเลข
ใช่เจ็ด
เฮ้ยนี่จะเข้าโทรศัพท์แล้วชัดแจ๋วเลย
ใช่ไหมเจ้าของบ้าน
แล้วมีขีดข้างล่างด้วย
เจ็ดชัด
เนี่ยเจ็ดเนี่ย
อ๋อศูนย์แปดเจ็ดแล้วเลขที่บ้านคือเจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดสิบทับหนึ่ง
อืม
ก็เห็น ศูนย์แปดเจ็ดนะคะ
มันตรงอะไรนะมั้ง
ตรงกับบ้านเลขที่บ้านนะคะ พี่ก็ไม่รู้ขั้นแรกอ่ะพี่ไปถวายสังฆทานพระ แล้วพระเขาก็ทักพี่มาว่า เนี่ยบ้านโยมอ่ะมีพ่อปู่กับแม่ย่านะ แต่พี่อ่ะไม่เข้าใจคำว่าพ่อปู่กับแม่ย่า พี่ก็นึกว่าเป็นแบบศาลตายายเหมือนเจ้าที่อย่างเงี้ยนึกว่าท่านมีอยู่ตรงนี้อีกท่านบอกว่าหลังบ้านน่ะมี ก็ยังไม่เข้าใจ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นแบบพันพญานาค เสร็จแล้วก็ไปเพื่อนชวนไปดูไพ่ อ่าเขาก็บอกมาว่า พ่อปู่พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมา แล้วทีนี้ เนี่ยเขาก็เลื้อยเลื้อยขึ้นมาอย่างเงี้ย
เลื้อยเหมือนเหมือนพญานาคนะ
ใช่เนี่ยเลื้อยเหมือนพญานาคเนี่ยจ้ะ
เพราะปกติต้นพวกนี้จะอยู่เป็นกอพุ่มเล็ก
ใช่จะเป็นกอเหมือนที่พี่ปลูกอยู่ในกระถางนู้นอ่ะ
ๆอืม
อ่า
แต่อันนี้ก็คือพอเราปลูกแล้วเขาก็เลื้อยขึ้นมาแบบนี้
ใช่เพราะ
ทราบ
ปลูกแล้วก็
ทราบได้ว่ามีดวงได้รถด้วยใช่ไหม
เลื้อยขึ้น ใช่ค่ะ
เป็น
ได้รถรางวัลที่หนึ่งรีโวสี่ประตูที่ธกส
อืมจากจากที่เรา
อยู่ตรงเนี้ย
อืม
อ่า
แล้ววันนี้จุดแล้วมองเห็นเป็นเลขอะไรพี่
ก็เห็นศูนย์แปดเจ็ดนะคะ
มันตรงกับอะไรแล้วมั้ง
ตรงกับบ้านเลขที่บ้านนะคะ
แล้วทราบได้ว่าเมื่อกี้ก่อนเราดูที่ใบก่อนที่จะมาจุดธูปใช่ไหมใบใบใบนั้นมันออกเลขอะไร
ใช่ อ่าเมื่อกี้พี่คนนี้เขาก็เห็นว่าเป็นศูนย์แปด
อืมแล้วมาจุดธูปตอนหลังมาเป็น
มันเป็นศูนย์แปดเหมือนกันค่ะ
ขนลุกไหม
ขนลุก
แปลกใช่ไหม
ใช่อัศจรรย์นี่ยังขนลุกอยู่เลยค่ะเนี่ย